ที่มีการทำประชามติ ไปแล้วเสร็จ ก็ประกาศใช้ในภายหลัง นะครับ ซึ่งที่มีการแก้ไข 128 มาตราเป็นการแก้ไขเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อวางกับดักนักการเมืองและพรรคการเมืองที่จะมาโกงแผ่นดิน และปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ คำถามคือบิ๊กต่ายเป็นคนของใคร นะ บิ๊กต่าย ไม่ใช่ คนของฝ่ายทักษิณ ทั้งตำรวจ ทั้งทหาร ทัพบก ทัพเรือ ทัพอากาศและตำรวจ นะครับ เป็นเหล่าทัพทั้ง4เหล่าทัพ ที่เป็นตำรวจทหารของพระราชาทั้งสิ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตำรวจ แน่นอนฮะก็คงลามเกี่ยวข้องกับเรื่องของทหารด้วย
เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ที่ผ่านมาฟัดกันหนักฮะ เรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ระหว่างพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล นะครับอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ น้องชายของ ท่านราชเลขาของสำนักพระราชวัง นะครับหลังจากที่มีการเดินหน้าเอาผิด บิ๊กโจ๊กนะครับในกรณีพนันออนไลน์ บิ๊กโจ๊กก็ส่งคนร้องเรียนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล จนเอาไปแขวน นะครับไว้ที่สำนักนายกรัฐมนตรี ต่อมาก็ได้กลับมานะเพราะว่าตรวจสอบแล้วไม่พบการกระทำความผิด บิ๊กต่าย นะ ก็เป็นผู้เซ็นออกคำสั่ง นะครับให้บิ๊กโจ๊ก นะพ้นจากการเป็นตำรวจ ซึ่งก็ถูกร้องเรียนเหมือนกันที่ปปช.ไม่พอใจ จากคำสั่งดังกล่าวและครั้งสุดท้ายบิ๊กโจ๊ก นะครับ ก็ ไปทำการร้องเรียนอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี ขอให้มีการสอบสวนเรื่องนี้ใหม่ ว่าการที่คณะกรรมการตำรวจด้านจริยธรรมเนี่ยออกมาชี้ ว่าการกระทำดังกล่าวของรักษาการผบ.ตร.ตอนนั้นคือบิ๊กต่ายเนี่ยกระทำถูกต้องแล้วและขอให้มีการรื้อฟื้นคดีนี้ใหม่ หลังจากนั้นยังไม่พอ นะครับก็ตั้ม สนิทกับโจ๊ก ก็จะไปฟ้องร้องเอาผิดจริยธรรมกับอุ๊งอิ๊งหลังจากที่อุ๊งอิ๊งเนี่ย จะไม่สอบสวนเรื่องนี้ นะฮะก็ขู่อุ๊งอิ๊งนะฮะจากนั้นไปไปมามาก็เงียบหายไป คำถามที่เกิดขึ้น นะตกลงเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับ ผมเรียนหุ้นส่วนให้ทราบนะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ใครไม่ทราบก็ทราบ ว่าทั้งตำรวจทั้งทหาร รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เขียนไว้ชัดเจน 9 ตำแหน่ง ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยคือกรรมการตำรวจกกตร.เนี่ย นะครับ จะเป็น ภายในเป็นคนแต่งตั้ง ฝ่ายการเมืองจะมีได้เพียง1ตำแหน่งเท่านั้นคือประธาน นั่นหมายความว่าการจะมาเข้าฝ่ายการเมืองจะเข้ามาแทรกแซงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ยากมาก ก็จะมีเสียงข้างน้อย1ต่อ8เอาไว้ง่าย ในสภากลาโหมก็1ต่อ7 2ต่อ7นะก็แค่นั้นนะไม่มีมากกว่านั้นไม่เกิน7คนสภากลาโหม แต่กกตร.9 คน นะครับฝ่ายการเมืองมี1คนสภากลาโหมมี1คนเหมือนกัน นะครับ นั่นหมายความว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะโดนแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองไหม นะฮะก็เข้าใจว่าฝ่ายการเมืองจะเป็นคนตั้งนู่นนี่นั่นจริงๆไม่ใช่ นะฮะ คนที่ตั้ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือกรรมการตำรวจ นะครับ การเปลี่ยนแปลงรอบนี้ ที่เขียนรัฐธรรมนูญปี 2560 เนี่ย ทำไว้เพื่ออะไรทราบไหมฮะเพื่อปฏิรูปตำรวจและปฏิรูปทหารแต่แล้วเสร็จหรือยังยังไม่แล้วเสร็จ ยังมีอีกหนึ่งขั้นตอน นะรวมถึงศาล รวมถึงอัยการ ที่กลายเป็นองค์กรอิสระ นะครับและรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย นะครับนั่นหมายความว่าการจะมาแทรกแซงไม่ได้โดยง่ายลำบาก นะครับ ส่วนทหารตำรวจ ที่เป็นคนของทักษิณเป็นคนของบ้านจันทร์ ทยอยโดนเช็คบิลนะอย่างที่เห็นนั่น นะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็เข้าใจซะ นะครับ รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 มีการแก้ไขภายหลังโดยท่านไพบูลย์ คุ้มฉายาได้ไปมอบให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและใช้คำสั่งตามมาตรา 44 ประกาศใช้หลังจากที่มีการทำประชามติ ไปแล้วเสร็จ ก็ประกาศใช้ในภายหลัง นะครับ ซึ่งที่มีการแก้ไข 128 มาตราเป็นการแก้ไขเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อวางกับดักนักการเมืองและพรรคการเมืองที่จะมาโกงแผ่นดิน และปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ คำถามคือบิ๊กต่ายเป็นคนของใคร นะ บิ๊กต่าย ไม่ใช่ คนของฝ่ายทักษิณ ทั้งตำรวจ ทั้งทหาร ทัพบก ทัพเรือ ทัพอากาศและตำรวจ นะครับ เป็นเหล่าทัพทั้ง4เหล่าทัพ ที่เป็นตำรวจทหารของพระราชาทั้งสิ้น จากนี้ไป จับตามองให้ดี นะครับเมื่อมีการเคลียร์หน้าไพ่ ไปเรียบร้อย นะครับถึงแม้ว่าจะมีข้ออ้างว่าอุ๊งอิ๊งจะมาตั้งกรรมการสอบสวนคราวนี้ใครจะไปเอาผิดบิ๊กต่ายยาก นะครับ ผมเรียนทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งผบ.เหล่าทัพ ให้ทำรงความมุ่งหมาย นะครับแล้วก็ให้ดู กรณีตากใบ ทหารตำรวจที่รับใช้ทักษิณสุดท้ายโดนออกหมายจับ และถูกดำเนินคดีทุกรายไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชย์เปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชย์เปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระ เจริญ